สวัสดีครับผม
กล้วยนี่ตัว
หืม
ไล่ต่างคน
มาส่วน ยืนตีอยู่
มันน่ะตื่นคน สวนขั้นยามนั่นเข้าขาด
โอ้ยเรียบร้อย <laughs> ส่งสายมาท่านเลยใส่แม่นหรอ
มุดครับมุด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 อาวุธมุดมุดอาวุธ
โอ้ ใส่สวยเลยครับ กัดเป็นกบยางบ้าบิ่นนะครับนี่ <laughs> นี่ครับ กัดเป็นกบยางบ้าบิ่นนะครับ ช่อนสายสวยเลย นี่ครับ ใส่สวยเลย
ผ้าแลนเลย
<laughs> กัดเป็นกบยางบ้าบิ่นนะครับ สุดยอดครับผมเออเออ